ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะพี่ๆลุงๆทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมจะได้มาเปิดโพรงด้วงกว่างนะครับด้วงกว่างชนนะครับตัวนี้ผมจะลงไข่เมื่อวันที่สิบห้านะครับเดือนแปดหกสี่นะครับ อ่ารวมๆก็ประมาณสัก ถึงวันนี้วันที่ ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดมีนาคมนะครับก็ประมาณสักเจ็ดเดือนนะครับนะเจ็ดเดือนก็คือเริ่มทำโพรงกันแล้วนะครับ อันนี้ผมจะลองมาเปิดดูโพรงก่อนนะครับ การดูนะครับ นี่ครับการดูโพรงนะครับตรงนี้ มันเริ่มเหี่ยวนะครับผมนะถ้าดูด้วยตาเปล่าจะเห็นชัดนะครับ อ่ะนี่นะครับ เริ่มจะเห็นชัดนะครับ ว่ามันเหี่ยวนะครับตัวนี้ทำโพรง เหมือนทำโพรงบดีนะครับนะเดี๋ยวผมจะต้องทะลุโพรงแล้วก็สร้างใหม่นะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ วันนี้จะเปิดด้วยกันอยู่ สอง สองตัวนะครับ มาดูวิธีการเปิดโพรงนะครับผม โอเคนะครับผมเปิดดูโพรงก่อน ดูกันชัดๆนะครับอันนี้นะครับโพรงมันอยู่ตรงบนนี้นะครับเขาก็ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ค่อยๆ แล้วก็เอาดินออกมานะครับ เอาแม็กออกมานะ อันนี้เม็ดมันจะมีไส้เดือนอยู่นะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเม็ดที่ไว้ใจไส้เดือนนะครับ โอเค โอเคนะครับผม นะครับจะเริ่มเห็นนะครับโพรงน้อยๆนะครับ นี่จะเห็นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะแต่งตาโพรงอันนี้ครับโพรงมันต่ำนะครับนะ โพรงมันต่ำตัวนี้โพรงต่ำจะทำให้ เขาด้วงกว่างครับ มันต่ำมันจะงุบลงนะถ้าเขาบอกปิดหรือถ้าเขาบอกเปิดโพรงนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำโพรงเทียมให้ผมกำนึงนะครับ ตรงนี้ก็แปลงไว้ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่ง โพรงอยู่ตรงก้นนี่นะครับส่วนมากจะอยู่ตรงนี้นะสังเกตได้ง่ายนะครับนี่ครับดูนะ แมสนี่มีไส้เดือนนะครับควรจะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเอาแมสมาเปลี่ยนใหม่นะครับ วันนี้ไม่ได้เอาแมสมานะครับมาเปิดโพรงก่อนนะครับ ไส้เดือนเยอะเลยนะครับผม อันตรายนะครับอันตรายต่อ ด้วงกว่างนะครับ ก็ก้อยก็ก้อยเคาะนะครับ นี่ โอเคนะครับนี่ อันนี้ก็จะเจอโพรงนะครับ โพรงละ เพื่อจะแต่งขึ้นสักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่งแต่งให้โพรงมันบะโลมนะครับผม ตรงนี้นี่ผมจะลองเอาออกมาดูนะครับ น่าจะเห็นนะ โอเคนะครับผมอันนี้เป็นด้วงขาตายแล้วนะครับขามันจะบักกะดิกนะครับเนาะที่ท่านอาจารย์ท่านครูเพิ่นบอกนะครับ ตูดมันจะเหี่ยวนะครับก้นมันจะเริ่มเหี่ยวแล้วครับเห็นสักอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็จะเริ่มลอกคราบนะครับเป็นกวางนะครับนะ โอเคส่วนแมสนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยน แหมช่วงหนึ่งนะครับเนาะโอเควันนี้ผมไม่ได้เตรียมมานะ ใส่ถุงเตรียมไปก่อนนะครับเปิดโพรงนี้ไปก่อน วิธีใส่ก็ใส่ที่เดิมครับ โอเค ก็ปล่อยมันอยู่ในโพรงเหมือนเดิมนะครับเนี่ย กระดุกกระดิกอยู่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้ครับนี่คือการเปิดโพรงต้องเปิดโพรงหุ้งไวๆนะครับห้ามบาอ้ามนะครับ เขามันจะงุ้มนะครับนะเขามันจะบาบางงามนะครับแล้วก็แอมอย่างหนึ่งถ้าเปิดคุยนะครับ กว่างที่มันขาบาดนะครับมันจะมีโพรงนะครับแล้วทำให้กว่างใช้พลังงานเยอะ แล้วก็จะกลายเป็นกว่างที่เป็นกว่างแซมกว่างน้อยกว่างกีไปเลยนะครับนะ จากเอาได้กว่างงามๆสวยๆนะครับ มันจะมาได้งามนะครับ ต้องกะเวลาดีๆครับช่วงประมาณเจ็ดเดือนนะครับ อ่าหกหกเดือนนี้เริ่มเริ่มจะทำโพรงเริ่มจะกดแม็กนะครับจากที่ท่านอาจารย์ท่านที่เปิ้ลฮู้นะครับแนะนำผมมานะผมก็เนี่ยตามนะครับก็โอเคก็ถือว่าสำเร็จในขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเทื่อหน้าเอามา ทำโพรงเทียมให้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับง่ายๆครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม